ศิลปะของการอยู่คนเดียว
All my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here
การอยู่คนเดียวสำหรับเราแล้วก็คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง
outside the door. I
ในขณะเดียวกัน
hate to wake you up to say goodbye.
ก็ทำความเข้าใจโลกไปด้วย การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าเราไม่เห็นค่าของสิ่งรอบข้างหรือคนรอบตัว แต่มันคือการฝึกจิตไม่ให้ไปยึดติดกับตัวบุคคล สิ่งของ ความรู้สึก เพราะจริงๆแล้วไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลยตั้งแต่แรก ของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มา วันหนึ่งมันอาจจะดับไป คนบางคนวันนี้อาจจะอยู่กับเรา แต่วันหน้าอาจจะไปอยู่กับคนอื่น นี่แหละคือประโยชน์ของการฝึกอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวมันก็คือการฝึกรับมือกับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่จะส่งผลต่อความ